สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมอการ์ตูนคนเดิม จะพาทุกคนมารู้จักกับพลังของตัวเลขที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตาชีวิตของเราแบบจึ้งๆ เริ่มกันที่เลขแรกของจักรวาล เลขหนึ่งค่ะ เลขหนึ่งในทางโหราศาสตร์ คือพระอาทิตย์ เป็นเลขประจำของคนเกิดวันอาทิตย์ และเป็นเจ้าเรือนของราศีสิงห์ เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของความเป็นผู้นำ ตัวจริง เสียงจริง ไม่มีใครแทนได้ ในเชิงบุคคล เลขหนึ่งแทนถึงพ่อ เจ้านาย ผู้ใหญ่ หรือคนมีอำนาจบารมี ใครมีเลขนี้เด่นในดวง มักเป็นสายบงการ แต่บงการด้วยเหตุผลนะคะ ไม่ใช่อารมณ์ บางคนก็เหมือนพระอาทิตย์กลางวันแสกๆ สว่างไสวมาก แต่ก็ร้อนแรงมากเช่นกัน ในด้านนิสัย เลขหนึ่งคือคนที่มีความมั่นใจสุดๆ พูดแล้วเหมือนต้องมีคนพยักหน้าตาม กล้าคิด กล้าทำ ฉลาด มีไหวพริบ แถมทะเยอทะยานสุดๆ แต่ทุกเหรียญมีสองด้านนะคะ เพราะถ้าแรงเกินไป เลขหนึ่งก็จะกลายเป็นคนใจร้อน หัวร้อน และอาจร้อนถึงคนรอบข้างด้วยนะคะ บางทีเจ้านายที่ดวงเลขหนึ่งหนักๆ ก็จะมีโมเมนต์ ฉันถูกเสมอ อยู่เบาๆ เนาะ
มาดูในหลักทักษะกันบ้าง เลขหนึ่งถือเป็นสีของคนเกิดวันพฤหัสบดี แปลว่า ดีมากๆ เติมกอไก่เจ็ดตัว เพราะจะส่งเสริมให้ชีวิตรุ่งทางด้านชื่อเสียง เกียรติยศ และความสำเร็จ แต่สำหรับคนเกิดวันจันทร์ เลขหนึ่งจะกลายเป็นกาลกินี เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเกิดวันจันทร์ แล้วบ้านมีเลขหนึ่งหรือทะเบียนรถมีหนึ่งเยอะ ก็อย่าเพิ่งตกใจค่ะ แค่ระมัดระวังให้มากขึ้นหน่อยก็พอ อย่าขับรถตอนใจร้อน เพราะดวงเลขนี้มันขี้หงุดหงิดง่าย ส่วนคู่มิตรของเลขหนึ่งคือเลขห้า เรียกว่า คู่สมอง คู่วิชาการ เจอกันเมื่อไหร่คือหัวไวปานไวไฟซิก เสริมกันเรื่องความคิด การเรียน การเจรจา บางคนมีเลขคู่นี้ในพื้นดวง ถึงขั้นเรียนจบปริญญาเอกเลยก็มีนะคะ และถ้าใครผูกดวงแล้วมีเลขหนึ่งเด่นในภพดีๆ แล้วก็ เตรียมตัวขึ้นแท่นผู้บริหารได้เลย โดยเฉพาะคนเกิดวันพฤหัสนี่ขึ้นเร็วแบบไฟลุก เดินไปไหนคนก็เรียกหัวหน้า ทั้งที่ยังไม่ได้โปรโมท และเลขคู่ศัตรูของเลขหนึ่งคือเลขสาม เรียกว่า คู่ทะเลวิวาท คู่อุบัติเหตุ เลยสองตัวนี้ มาเจอกันทีไร หัวแทบจะปวดค่ะ ต้องใช้ความระมัดระวังสูงมากค่ะ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท คู่นี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกค่ะ เชื่อแม่หมอ
สรุปง่ายๆเลยนะคะ เลขหนึ่งคือพลังแห่งแสงสว่าง ความมั่นใจและความเป็นผู้นำ แต่ถ้าใช้ไม่ถูกก็จะกลายเป็นแสงที่แสบตาคนอื่นได้เหมือนกัน นี่เป็นเพียงภาพรวมของพลังเลขหนึ่งเท่านั้น ถ้าอยากรู้แบบละเอียดว่าเลขนี้อยู่ตรงไหนในดวงคุณ ต้องผูกดวงตามวัน เดือน ปี และเวลาเกิดจ้า แล้วอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเลขต่อไปจะมีพลังแบบไหน จะเสริมหรือจะซึม แล้วเจอกันใหม่กับหมอการ์ตูนค่ะ